สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกท่านนะครับเอ่อวันนี้กลุ่มของเรากลุ่มสุดท้ายนะครับข้อที่ สิบ อาจารย์มา present เรื่อง ERAS หรือว่า Enhanced Recovery After Surgery นะครับอ่าผม Extern ภูมิพัฒน์ทวีวิทยารัตน์นะครับ
ครับผม extern ฉัตรพัฒน์นะครับ
โอเคเราก็จะมาเริ่มกันก่อนด้วยอ่า ERAS คืออะไรนะครับ ERAS เนี่ยหรือ Enhanced Recovery After Surgery ก็คือเป็น Evidence Based Multimodal Protocol นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นโปรโตคอลที่ใช้อ่าตั้งแต่ก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดและหลังการผ่าตัด เพื่อที่จะโฟกัสในการลด stress ต่อตัวคนไข้ แล้วก็ลด recovery time ของคนไข้นะครับหลังจากการผ่าตัดใหญ่ๆต่างๆนะครับโดยก็จะแบ่งเป็น สาม phase หลักๆก็คือมี pre-operative phase intraoperative phase แล้วก็ post-operative phase นะครับซึ่งในแต่ละเฟสเนี่ยก็จะมีหลักการแตกต่างกันไปเช่น เช่นอย่าง pre-operative phase นะครับเราก็อาจจะลดเรื่อง เอ็น พี โอ time ที่เคยเชื่อกัน หรือว่าการทำ carbohydrate loading เพื่อลด recovery เพื่อลด recovery time ของคนไข้นะครับ อย่างเช่นอย่าง intraoperative phase ก็อาจจะเลือก surgical technique ใหม่ๆ หรือว่าอย่าง post operative phase ก็อาจจะเน้นเรื่องการ early ambulation early oral nutrition นะครับ หรือว่าการลดระยะเวลาที่คนไข้จะใส่ลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Foley catheter หรือว่าเป็น tube drainage ต่างๆ นะครับมาตัวที่ตัวโจทย์ของเรากันเลยก็คือ statement ต่างๆ ที่ตัวโจทย์ว่าไว้เนี่ย เช่น ERAS protocol which represent fundamental shifts in surgical practice including perioperative nutrition, management of postoperative ileus and the use of mechanical bowel preparation อ่าอันนี้พวกเราเห็นด้วยนะครับ ก็คือตัว ERAS เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็มาเพิ่งนำมา introduce ได้ไม่นานนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยน practice เก่าๆ ที่บางทีอาจจะ practice มาค่อนข้างนานแล้วในอ่าการทำศัลยกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรื่อง mechanical bowel preparation หรือ postoperative ileus เนี่ยเราจะพูดถึงต่อไปใน paper ที่นำมาเสนอนะครับ แล้วก็ statement ต่อไปคือ neither evidence nor protocol is sufficient to ensure evidence-based care. Evidence dictates care only to a very limited extent and evidence-based protocol alone is insufficient to ensure change. ก็คืออันเนี้ยเเราค่อนข้างทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ คือ evidence based เนี่ยจริงมันมี paper ยอรองรับแล้วว่าตัวการทำ ERAS มาใช้เนี่ยใช้ได้จริง แล้วก็ลด hospital time ได้จริง แล้วก็ลด post op complication ได้จริงนะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยคืออย่างตัว paper ก็จะ state ไปว่าปัญหาที่พบบ่อยๆ ก็คือการนำมา implement มากกว่า ซึ่งบางทีทั้งด้วยเรื่องของบุคลากรและการยึดติดกับโปรโตคอลเก่าๆนะครับ ก็อาจจะทำให้นำ ERAS มาใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ว่า statement นี้อาจจะถูกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้คืออ่าสิ่งนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยครับ ก็คือ the immediate challenge to improving the quality of surgical care is not discovering new knowledge but rather how to integrate what we already know into practice ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอ่า evidence ใน paper อ่าหลังๆในปีใหม่ๆเนี่ยออกมาเพื่อ support protocol ใน ERAS ต่างๆเนี่ยเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ จริงๆแล้วการที่จะนำไปดูแลคนไข้เนี่ย คิดว่าเป็นที่การที่บุคลากรจะนำไปใช้มากกว่าอ่าไม่ใช่การค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่ว่าเรายังไม่ได้research กันนะครับ แล้วก็ statement สุดท้ายเนี่ย E R A S pathway appear to reduce the length of stay and complication rates after major elective open colorectal surgery นะครับ without compromising patient safety เนี่ยเรามี paper ยืนยันเลยอย่างนะมาดูในหน้านี้ครับ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ใน Clinics in Colon and Rectal Surgery นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ หัวข้อว่า Does implementation of E R A S protocol in colorectal surgery เนี่ย improve patient outcome หรือเปล่านะครับ คือจาก paper เนี้ย E R A S เนี่ย benefit population ที่ทำ colorectal surgery นะครับ โดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดคือลด length of stay นะครับ แล้วก็ลด post operative complication ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น nausea vomiting หรือว่า แต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่ได้ลด แล้วก็มันไม่ได้กระทบกับตัว mortality หรือ morbidity นะครับ ถ้าตาม paper
ครับ ต่อมามาดู E R A S ในโรงพยาบาลรามานะครับ ก็เริ่มด้วย pre-operative นะครับ ก็คือเราต้องมีการแจ้งข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคและการผ่าตัดของของของที่เราจะทำกับผู้ป่วยนะครับ เพื่อให้เขาเข้าใจตรงกับเรานะครับ แล้วก็มีการให้เป็น pre-operative nutrition care เพื่อให้สารอาหารเพียงพอต่อการผ่าตัดนะครับ แล้วก็มี management of anemia คุมเลือดไม่ให้มีค่าค่าบิ้นกับขิดที่ซีดเกินไปก่อนผ่าตัดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น selective bowel prep กับให้ antibiotic prophylaxis ครับ แล้วก็ให้เป็น preoperative assessment for V T E prophylaxis ครับผม ส่วน perioperative นะครับ ก็ให้ควบคุมอาการเจ็บปวดโดยใช้เป็น multimodal pain นะครับ แล้วก็ใช้เป็น management of surgical technique ครับ แล้วก็ให้สารน้ำ fluid ให้เพียงพอต่อการฟื้นฟูของผู้ป่วยนะครับ post operative ก็ต้องให้เป็น early oral nutrition ครับ แล้วก็ให้เป็น early ambulate เพื่ออให้แผลแผลกลับมาดีขึ้น และให้ bowel function กลับมาดีขึ้นครับ แล้วก็ early catheter removal ครับ ข้อ สาม นะครับ เป็น bowel preparation นะครับ ก็อันนี้ครับไปหา paper มาจากเอ่อ World Journal of Gastroenterology นะครับ paper นี้ตีพิมพ์วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบแปด ครับ หัวข้อคือ Impact of Mechanical Bowel Prep นะครับ ในการผ่าตัดนะครับเอ่อสรุปก็คือเขาบอกว่าการทำ bowel prep อย่างเดียวครับ ไม่ได้ส่งผลต่อ post op อย่างชัดเจนครับ เขาเลยไม่แนะนำให้ทำการ bowel prep ในทุกๆเคส ให้แบบเลือกในบางเคสที่จะทำ bowel prep อะครับสำหรับ paper นี้ อันนี้ก็เป็นตารางว่า effect ของ bowel preparation ต่อ outcome ของผู้ป่วยในแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้างก็คือ จะเห็นว่าตัวเลข odds ratio เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันมากในแต่ละผู้ป่วยของคนที่ทำ bowel prep กับไม่ทำ bowel prep ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน anatomy anatomical leakage surgical site infection intra-abdominal collection mortality หรือ reoperation ก็คือไม่ค่อยแตกต่างกันมากในการทำ bowel prep หรือไม่ทำ bowel prep ก็เลยก็เลยสรุปว่า paper นี้เขาสรุปว่าการทำ bowel prep เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ต่อมาอีก paper หนึ่งก็คือชื่อว่า Role of Bowel Preparation in Colorectal Surgery เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาสรุปว่าการทำ mechanical bowel prep ครับร่วมกับการให้ antibiotic prophylaxis เนี่ยจะให้ผลดีกว่าในการ lower rate ของ surgical site infection organ space infection ครับ แล้วก็ wound dehiscence แล้วก็ anatomical leakage เอ่อ than ที่มากกว่าการที่ไม่ไม่ได้ทำให้คู่ combine ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น result ครับ ก็คือเขาเอามาทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่ subject ครับ แล้วก็จะเห็นว่าเขา compare ระหว่างการที่ให้คู่ระหว่าง mechanical bowel prep กับ anti antibiotic ครับ จะให้ผลที่ดีกว่า คือเห็นว่า odds ratio มันน้อยกว่าทุกด้านเลยครับ ก็คือสรุปว่าให้เป็น combine จะจะได้ผลดีกว่าการที่ไม่ให้อะไรนะครับ ต่อมาครับเป็น เอ็น พี โอ time แล้วก็ preoperative carbohydrate loading นะครับ เรามาดูที่ guideline ก่อนนะครับ guideline เนี่ยของการ เอ็น พี โอ ก่อนผ่าตัดเนี่ยเขาจะพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่าเป็นการ clear liquid เนี่ยเราจะให้ เอ็น พี โอ time ประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าเป็นนมหรือว่าเป็นอาหารของแข็งเนี่ยจะให้ เอ็น พี โอ หก ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอาหารพวกเนื้อสัตว์มันๆ หรือว่าของทอดเนี่ยจะให้ เอ็น พี โอ แปด ชั่วโมง อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เขาพูดขึ้นมาว่าเป็น timing ที่เหมาะสมในการ เอ็น พี โอ และจะส่งผลดีในการลด risk ของ aspiration นะครับ แต่คือผลลัพธ์จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหลายเคสเลยจะเห็นว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังมีการ prolong ของการ เอ็น พี โอ time อยู่นะครับ ซึ่งการ prolong ของ เอ็น พี โอ time เนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อ post op ก็คือประมาณว่าเวลาร่างกายของคนไข้เขาขาดน้ำเกิน สิบหก ชั่วโมงครับ โดยที่ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย จะทำให้เกิดภาวะ hypotension ได้ระหว่างที่ดมยาครับ ก็คือเขาเลยมีตัวเลขเป็น guideline ให้ว่าไม่ควรจะ prolong เอ็น พี โอ time อะครับ ก็คือตามที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือกินน้ำหวานก่อนผ่าตัดได้ไหม ก็คือ paper นี้เราไปหามาชื่อว่า Role of Preoperative Carbohydrate Loading นะครับ ก็เขาบอกว่าการที่เราให้กินน้ำหวานก่อนผ่าตัดเนี่ยประมาณไม่เกินเก้าไม่ไม่เกิน เก้าสิบ นาทีเนี่ย ก็คือจะส่งผลดีเพราะว่า การที่กินน้ำหวานเข้าไปเนี่ยมันไม่ส่งผลรบกวนต่อ gastric acidity ครับ แล้วก็จะส่งผลให้การฟื้นตัวของผู้ป่วยหลัง post op เนี่ยดีขึ้นครับ แต่ยังก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่ายังไม่มีการศึกษาที่แน่ชัดว่าเอ่อมันคุ้มค่าต่อการที่เราจะลงทุนหรือเปล่า ก็คือมันมีผลดีจริงแต่ cost effectiveness เนี่ยเราต้องไปดู paper เพิ่มนะครับ
โอเคครับ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือผลกระทบของการใช้ analgesics ใน E R A S นะครับ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราผ่าตัดกันเสร็จส่วนใหญ่มักเราก็มักจะเลือกใช้ pain control เป็นพวก opioid ใช่ไหมครับ เช่นมอร์ฟีน แต่ว่าจริงๆมันก็จะมี pain control ได้อีกหลายแบบนะครับตาม pain pathway ที่เพื่อนๆอาจจะเคยเรียนกันนะครับนี้ paper นี้เขาเลยมาสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ multimodal therapy แทนการใช้ opioid อย่างเดียวหรือเปล่า ซึ่งผลออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่า multimodal therapy เนี่ยลด post operative complication หลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึง post op nausea vomiting แล้วก็ ileus formation นะครับ ซึ่งใน colorectal surgery เนี่ยเรื่อง ileus formation เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะกลับบ้านช้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันลดตรง ileus formation ได้เนี่ยเราก็จะส่งผลกระทบให้ตัว length of stay เนี่ยลดลงด้วย ดังนั้นเขาจึงแนะนำให้ใช้ multimodal therapy มากกว่าการใช้ opioid อย่างเดียวนะครับโอเคซึ่ง paper ในหลายตัวก็จะเป็นไปในทางคล้ายๆกันนะครับ ว่าการใช้ multimodal pain management เนี่ยค่อนข้างจะได้ผลที่ดีกว่าอย่างนี้เป็น paper ในการทำ mastectomy นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย paper ทั้งหลายสรุปไว้ว่าเรื่องการใช้ <coughs> multimodal pain control เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่า pain control ตัวไหนที่ดีกว่าตัวอื่นโดยชัดเจนนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือการใช้ตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะส่งผลดีกับการผ่าตัดมากกว่าการใช้ opioid อย่างเดียวนะครับ